สวัสดีครับ อยู่กับผมในรายการครัวแปะก็แดกได้ ผมเจนะครับผม ตอนนี้ไม่รู้คุณติ๊กเขาไปไหน สงสัยเขาไปเมืองนอกประเทศอัฟกานิสถาน พี่ติ๊กเขาไปไหนวะ ผมก็น่าจะอยู่กับรายการคนเดียวนะครับผม มีเจคนเดียว พี่ติ๊กเขาน่าจะไม่ทำแล้ว พี่ติ๊กเขาน่าจะไม่ทำแล้ว เขาไปไหนแล้วไม่รู้ ไม่รู้พี่ติ๊กอยู่ไหนครับ เดี๋ยวเรามากันเลยดีกว่า น้องๆรถเป็นไรอ่ะ
อ๋อเสียสตาร์ทไม่ติดนะครับถุย เว้ย What's your name?
My name is Jay.
โอ้ซิบิเชลโอ้ซิโอ้ย
Yeah.
yes.
Yeah.
โอ้เช่เช่คุณพูดภาษาฝรั่งเศสได้ไหม
Ooh. ฝรั่งเศส Oh ได้ yeah.
ยังสวัสดี
Bonjour.
น่ารัก
บองเบล
เนชอร์เค
บองตัน
โดนตบ
โดนตบโดนบองหูเลย
คนโง่
บองตื้อ
กัญชา
บองไม้พาย
ร็อกคองคอย
อ๋อแมนแมน
เบิ่งไปบ่อนใดกะงามเด้ล่ะ
แมนแมนเดลา
เอาเบิ่งเบิ่งไปบ่อนใดกะงาม
นี่คุณเป็นใครครับเนี่ย
เดี๋ยวนะ ผมมาจาก ผมโจโฉนะครับ วันนี้เราจะมาดู มังกรนะครับ ตอนนี้มังกรมันกำลังเดินทางมาจากประเทศอิสราเอลนะครับ นี่คือหางมังกรครับ ตอนนี้น้องยังไม่ได้กินข้าวน้องดูน่าจะหิวนะครับ
เดี๋ยวนี่คุณมาผิดรายการมาเนี่ย
อ๋อเออว่ะขอโทษนะครับขอโทษ
นี่มันอยู่ในรายการทำอาหารนะครับเนี่ย
อ๋ออุ้ย
คุณชื่ออะไรครับเนี่ย
ผมโจหยิน
โจหยิน
ใช่ใช่ผมโจหยิน
อ๋อ แล้วรู้จักคุณติ๊งไหมที่เขาไปหาคุณน่ะ
คุณติ๊กเหรอคุณติ๊ก
รู้จักไหมครับ
อ๋อไอที่มันหล่อๆหน่อยใช่ป่ะ
เออไอ้นั่นแหละ
เออพี่ก็ว่าอยู่
มันกามมากเลยนะรู้เปล่า
ฮะ
ใช่
เฮ้ยไม่เขาคนดีเขาคนดีคนเนี้ย
อ๋อคนดี
เออมันคนดี
แต่กามอยู่นะ
กะเกอกามเหรอไม่ใช่
ใช่อ๋อไม่ใช่เหรอ
ตามคนผิดแน่เลยไอเนี่ยมันนิสัยดีสวัสดีครับสวัสดีค่ะตลอด
อ๋อนี่คุณมาแทนเขาหรือเขาเรียกตัวคุณมานี่ก่อนให้มาแบบว่ามาช่วยผมทำอาหาร
เออ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันผมเดินผ่านมาแถวเนี้ยเมื่อกี้หมาก็กัดผม
อ๋อโอเคหากัน ผมเห็นอยู่
อ๋อ
มันเป็นสัตว์ป่าไงสัตว์ป่า
อ๋อ เออ
ไอ้นี่เออ
น่าจะเป็นโดนขนาดนั้นแหละผมว่าเรามาทำอาหารกันเถอะพูดมาก
ได้ เข้ามา ทำอาหารอย่างแรกเราทำอะไรก่อน นี่นะครับเราจะมาทำอาหารเขาเรียกอะไรนะ
เอออ่า
คาโบนาร่า
เออคาโบนาร่า
ใช่เรามาดูกันวัตถุดิบเราที่เราต้องเตรียมแต่อันนี้คุณไม่ใช่ติ๊กใช่ไหม
ใช่ผมโจหยินครับผมคุณติ๊กน่าจะแบบโทรมาหาผมตอนตี
ใช่
4ตี 5แล้วแบบว่า
อ๋อ
ช่วยมาทำรายการแทนหน่อยเขาบอกงี้
ก็เลยขี่มังกรมา
ใช่ขี่มังกรมาเนี่ยโอ้
โอเค เดี๋ยวเรามาดูวัตถุดิบกัน
ครับครับ
เพราะว่าคนนี้เขาเชี่ยวชาญเรื่องคาโบนาร่า
ใช่ผมเป็นเชฟมือสังหารอันดับหนึ่งของประเทศอันดับหนึ่งของไทยทุกอย่างเลยครับวัตถุดิบนะครับมีนี่ อะไรวะ
พาสต้า
พาสต้า
โอ้โหฝรั่งเศสได้นะ
ใช่ใช่ผมฝรั่งเศส ไอ้นี่นะครับถ้าคุณติ๊กเขาบอกผมมาว่าถ้าไม่มีขนมจะไม่ใช่รายการเรานะครับ และนี่ก็คือขนมครับ
ชื่อว่า
บองชู
แซนด์วิช
อ๋อแซนด์วิช
ใช่
นี่ครับนมไอ้นี่สำคัญเลยเพราะว่าตอนเด็กตอนโต
เดี๋ยวทำไมคุณไม่หันแบบนี้
อ้าวเดี๋ยวโดนไม่ได้
อ๋อลืม
คุณต้องสปอนเซอร์เดี๋ยวผมจะหันให้
โอเคนี่คือนม
นี่คือนมนะครับตอนเด็กผมก็ชอบตอนนี้ผมก็ชอบแต่ไม่ใช่อย่างนี้นะ ไอ้นี่คุณเจน่าจะชอบอยู่
เนยครับเนย
ใช่ใช่ใช่
ชอบทางไหน มาดูวัตถุดิบก่อนแล้วก็มีนี่เลยครับ
นี่ครับ
มาดูใกล้มาดูใกล้
เนี่ยคือไข่นะครับเพราะว่าไข่มันจะเป็นอย่างนี้ กันไกรไข่ผ้าไหมไข่หนึ่งใบ2 บาท50 50 2 บาท1ใบไข่ผ้าไหมไข่กันไกรมึงก็ไม่ห้ามกูนะ
มา อันนี้คือกระเทียมนะครับผม
กระเทียมถ้าอยู่ตรงซ่องเขาจะเรียกอีกอย่างหนึ่งนะ
เขาเรียกอะไรอ่ะ
กะหรี่
ถ้าเกิดแบบแต๋วๆออกแต๋วๆหน่อยอันนั้นก็อีกเรื่องหนึ่งนะ
แต่นี่กะอะไร
กระเทย
กระเทยอ๋อ ถ้าสมมุติว่าแบบเป็นเหมือนกวางเนี่ยมันเขาเรียกอะไรนะ
กะอะไรอ่ะ
กระจง
อ๋อกระจง
เนี่ยแล้วถ้าสมมุติว่าอยู่บ้านแล้วแบบที่พี่ปลูกกันนะเขาเรียกอะไรนะกะอะไรนะ
กะอะไรอ่ะ บ้านที่อยู่กระท่อม
ว่าพอเหอะ ใส่แล้วใส่ ไป
เดี๋ยวเราตัดขั้นตอนไปวิธีการทำเลยนะครับ
ใช่ไป
นี่คือวิธีการทำนะครับผมก็ต้มน้ำก่อนเลยมาดูครับต้มน้ำ รอให้น้ำมันเดือดเนี่ยก็เริ่มใกล้เดือดแล้ว เราก็ต้องเริ่มใส่แล้ว มา นี่ครับเราก็เอาพวกมักกะโรนีเนี่ยใส่เข้าไปเลย
ลืมบอกไปนะครับว่าเส้นเราไม่มีสปาเกตตี้เราใช้มักกะโรนีแทน
เอ้ยพาสต้า
พาสต้า โทษ มึงก็บอกมักกะโรนีกูก็ตามไป
นี่ครับใส่ลงไปเลย แค่นี้พอ หน่อยแล้วกันนิดหน่อย กินไม่เยอะครับ
เฮ้ยพี่ว่าอีกหน่อยดีกว่า เราสามคนกับมือกล้องด้วยต้องให้มือกล้องชิม
ได้ ประมาณนี้ เดี๋ยวมันจะฟูฟ่องละอองฟิวเอง
ฟูฟ่องละอองฟิว
ใช่
ใช่ ในระหว่างนี้เราก็รอไป ใช่รอต้มน้ำ
ใช่อะไรตะหลิวเอ้ยใช่ตะหลิว
ใช้ตะหลิวแหละเราเซียนเรื่องพวกนี้อยู่ต้มให้เหมือนน้ำกระท่อมนะเจล่าสุดเฟซคุณโดนเปลี่ยนชื่อไม่ใช่เหรอ
ใช่ครับ
ไอ้คุณเก่งเรื่องต้มท่อมนะเนี่ยเปลี่ยนชื่อเฟซพี่ชื่อเฟซเนี่ย
เฟซเพิร์ดชื่อเพิร์ดไม่ใช่ นี่ชื่อเพิร์ดไหนเนี่ย
จบแล้ว
นี่คุณเหมือนกับคุณติ๊กอีกแล้วนะ
เฮ้ยผมไม่ใช่ผมโจหยิน
โจหยิน
ใช่ใช่ ผมนักรีวิวกับอะไรวะกับแก้ม
โจนหยินอยู่โจนหยินนี่อยู่จังหวัดอะไรครับ
จังหวัดยโสครับ
เดี๋ยว อ๋อยโสฝรั่งภาษายโสใช่ไหม
ใช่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 ยโสฝรั่งครับ
ฝรั่งเศส
มันจะพูดว่า is it a doy say the chico but the whole อ่ะ yeah
อ๋อ
ใช่ครับ
เวลาแบบอร่อยอร่อยนี่เขาพูดว่าไง
อ๋อเยี่ยม
อ๋อเยี่ยม
เยี่ยมใช่ใช่
อ๋อเยี่ยมใครอ่ะ
อ๋อเยี่ยมใครเยี่ยมใครก็เยี่ยมเยี่ยมอาหารไงเยี่ยมอาหารอร่อยเออใช่
อ๋อ
พอ
มันยังไม่สุกอ่ะเดี๋ยวก่อนที่เราจะรอต้มเรามาเตรียมวัตถุดิบก่อนเลยดีกว่า
<laughs> อ่าได้ครับ
ให้คุณติ๊กจัดการเลย
ไอ้คุณติ๊กอะไรผมไม่ใช่ติ๊กผมโจยิน
อ๋อโจหยินโอเคเอ้ยผมลืมอะหน้าตาเหมือนแต่คุณไปตัดผมมาเนี่ย
ใช่ใช่ผมโจยิน อ๋อ เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ผมโจยิน
อ๋อโจหยินโอเคโอเค
เออคนละคนคนละคนครับคุณจำผิดคนนะเนี่ย
อ๋อ
ใช่ นี่ครับนี่เลยครับผมไปดูใน YouTube มาไม่รู้ว่าเขาทำแบบนี้กันหรือเปล่าแต่ว่าผมคิดว่าน่าจะกินได้
น่าจะกินได้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่
อ๋อแถวแถวประเทศนั้นเขากินไอ้นี่เป็นอาหารใช่ไหม
อ่าบ้านผมกินกะหรี่ครับกะหรี่บ้านผมกินกะหรี่เป็นอาหารครับ
ฮะ แถวไหน
แถวคลองถมครับ อยู่ประเทศฝรั่งเศสเขาจะเรียกชื่อตำแหน่งนั้นว่าคลองถมครับ
อ๋อ แสดงว่าคุณติ๊กเขาพาไป
ใช่ใช่ครับคุณติ๊กนี่คุณติ๊กนี่เขาหล่อนะแบบจิตใจก็ดีเท่ๆคนนี้
อ๋อ ใช่เวลาเจอสาวเขาก็พารับกลับบ้าน
ใช่ใช่
เขาจิตใจดีมาก
ใช่ นี่ครับ
แต่ตอนนั้นเห็นผู้สาวคนนั้นเขาแจ้งความไง
แจ้งความอะไรครับ
ว่าคุณติ๊กเขาไปทำอะไรก็ไม่รู้อะล่วงเกินเขาอะ
ชิบหายแล้วไม่ใช่แล้ว
อ๋ออ๋อ
<laughs> จบแล้ว
โอเคโอเค
อ่า เราก็ตีไข่กันนะครับตีไข่กับเนย ต้องไปนานๆครับคุณเจมันน่าจะอร่อย <laughs> นี่ครับปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ นี่ครับนี่ก็คือได้แล้ว แต่เราไม่พอเราต้องใส่เนยอีก
เอามันทำอย่างนี้เหรอ
ไม่รู้เหมือนกัน
<laughs> เอ้าคุณเป็นอยู่ประเทศนั้น
อ๋อใช่ใช่ผมอยู่ประเทศฝรั่งเศสครับลืมผมก็ลืมเนี่ยคุณโยงไปหาคุณติ๊กเนี่ยผมก็จะกลายเป็นคุณติ๊กแล้วเนี่ย
อ๋อ
แต่คุณติ๊กเขาหล่อนะคนเนี้ย
ใช่ใช่
ใช่ แต่ลุคทรงโจรแต่เขาโดนใจครับ
อืม
คุณติ๊กอะนะเอ้ยได้ดูข่าวไอ้ของคุณนี่ป่ะหนุ่มกันแสงป่ะ
อ๋อข่าวหนุ่มกันแสงผมได้ดู
เออ เออที่ว่าน้ำท่วมอ่ะเฮ้ยดังนะข่าวเนี้ย
โอ้โหข่าวนี้สุดยอด
ใช่ใช่
เดี๋ยวจะต้องติดตามต่อไปน่าจะมีข่าวอื่นนะ
เออ
เห็นผมได้ยินมา
แบบ ลุงพลไปข่มขืนเด็กอย่างเงี้ย
ใช่ แต่ไม่ใช่ผม
อ๋อไม่ใช่ผม
เอ้ย เออมันเป็นลุงพลไม่ใช่ผมดิเออ
เออ ใช่ ไม่ใช่คุณดิเออ ครับ มันก็ นี่นี่เส้นพาสต้าพาสต้าเบอร์อาซิเบอร์ ไม่ได้แดก นี่ครับเด็ดกระเทียมใส่ครับ
เอาเป็นอย่างนี้เลยเหรอ
ใช่
อ๋อ
ไม่รู้ว่ากินได้
เฮ้ยกินได้สิเออ
แต่อ๋อ ผมคิดว่ามันกินได้น่าจะกินได้อยู่ครับนี่
ใส่นมด้วยปะ
จะใส่ไปเลย
ใส่ไปเลยเนาะ
ใช่
โอเคนะครับใส่ไปเลยเนาะเอาเลยเนาะ
คน ใช่ครับ ครับเอาเลยนะครับ ผมติ๊กผมติ๊กเอเซฟายเออร์นี่ครับวิธีเทนมเทกันเลยเนาะครับเทเลย
โอ้ว้าว
ว้าวสุดยอดจังเลย
โอ้สุดยอดไปเลยนะฮะ
เว้ยเดี๋ยวพี่ลืม
โอ้ว้าว
สวัสดีแตงโม
อันนี้คุณ เดี๋ยวไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่โทษทีโอ้โหเนี่ยคุณเล่นอะไรเนี่ยผมไปหมดแล้วเนี่ย
อ๋อ
เฮ้ยสีมันได้นะคุณเจได้ครับนี่ดูดิ
อันนี้ก็เริ่มได้มั้ง
เฮ้ยได้นะลองดูว่ามันจะเป็นเส้นยังไงมันจะเหนียวให้กูไหมเนี่ย
พี่ติ๊กลองกัดดูร้อนนะครับร้อน
ไม่เป็นไรครับผมทนแดดทนร้อนครับโอ้ผมกิน
โอ้ย
อ๋อ
ลองดูได้ไหม หรือแข็งอยู่
โอ้โห กูเคี้ยวหิน ต้องต้มอีกนานครับผมว่า
โอเค ผมรู้แล้วผมทำไมมันถึงเดือดนานลืมใส่เกลือครับเดี๋ยวดูท่าโรยเกลือของพี่ติ๊ก สเบย์สเบย์ดับเบิลสบายสเบย์ เยี่ยงอ ร้อนจริงร้อนจริง กลิ่นเค็มตีเลย
รอให้มันเดือด
ร้อนจริงอันนี้คือได้แล้วเนาะ
อันนี้คือได้แล้วครับ
แล้วเราต้องปรุงอะไรไหมใส่เกลือปะ
ไม่ ผมว่ามันกินได้ผมว่ามันกินได้คุณต้องเชื่อผมทำไมคุณไม่เชื่อผมประเทศมันจะไม่พัฒนานะคุณไม่เชื่อผม
โอเคผมเชื่อคุณ
โอเค
โอ้ ทีนี้ขั้นตอนก็เสร็จแล้วครับผมดู มันจะอาจจะหนึบๆหนึบหน่อย
ครับผม
มา
มาถึงวิธีผมมาแล้ว
เดี๋ยวเรามาพัก
เราไม่พักครับเราอันดับหนึ่งหลังจากเราเทน้ำเสร็จนะครับมันก็จะเป็นเส้นอย่างนี้ครับ
เฮ้ย
ทีนี้เราเอาของที่เราเตรียมไว้มานะครับ ซึ่งมันก็คืออะไรก็ไม่รู้แหละผสมกันมั่วตัวไปหมด
<laughs> เรารายการครัวแปลกไง
ใช่นี่ครับ พาสต้า
คาโบนาร่า
คาโบนาร่าพาสต้า
เราต้องใส่พวกเครื่องปรุงอะไรไหม
ไม่ครับนี่เลยครับนี่เลยรอให้มันสุกพยายามอย่าใช้ไฟแรงนะครับเพราะว่าใช้ไฟแรงก็แดกไม่ได้ครับ
กิน
โอ้กินหุ้ยกินมาแล้วครับ มานี่กินหมาหมายถึงว่าแดกไม่ได้ <laughs> มีรางว่าจะแดกไม่ได้คุณเจครัวแปลกของคุณนี่คุณติ๊กเขาโทรมาบอกผมว่าถ้าไม่มีของชิ้นหนึ่งอย่างเช่นขนมเนี่ยทำไม่ได้นะครับคุณเจเอาขนมมาเลยครับผม
ใช่ แซนด์วิช
ใช่
อ่ะ จัดการเลยครับ
เนี่ยเขาเรียกว่าคาโบนาปังหมูหยอง
ขบวนปังหมูหยอง
คาโบนาปังหมูหยองครับ
โรยเกลือโรยเกลือ
คุณเจช่วยโรยดีกว่าผมว่า
นี่ครับผม เบาไฟไหมเบาไฟเบาไฟ
เบาไปเอาแสดงว่ามันยังไม่หนักใช่ไหมครับ
ไม่ใช่แค่นี้ก็หักแล้ว
ไม่ต้องถามครับว่ากินได้ไหม แล้วมันแน่นอนอยู่แล้วครับว่ากินไม่ได้ครับ
เราคงกินกันได้แค่เนี้ยสองคน
เอาคุณเจขอนมหน่อยครับ ไม่ใช่ บีบลงเลยครับบีบลงเลยบีบลงเลย
ลง
โอ้ ที่อะไรเนี่ย พอแล้วพอแล้วผมว่า นี่ น่าจะเป็นคาโบนาร่าที่แปลกที่สุดในปัตตภีนะครับ
คาโบนาร่า
ครับผม
เรียบร้อย
เรียบร้อย ถึงเวลาที่เราต้องผะอืดผะอมอีกแล้วสินะครับ
มา
ว่า
เอาใครกินก่อนไปชุบมา
เน่คุณลงก่อนไม่ได้
หนึ่งสอง ฮึบ เอ้ย หนึ่งสอง
เอาเลยครับเอาให้มันหมดนะครับ ต้องให้คุณเจบอกรสชาติแล้ว
แต่มันนิ่มมันนะเนี่ย
เฮ้ยน่าจะอร่อย
กระเทียมด้วยนะ
เฮ้ยพี่รู้แล้วพวกเรายิงฉุบกันเมื่อกี้เราพลาดไปเราต้องให้มือกล้องกินเพราะมือกล้องยังไม่เคยกินเลย
เออ
ให้มือกล้องก่อน
ก็ไม่เอาแล้ว อันนี้เอาเนี่ย
มือกล้องเดิน ยอมยอม เฮ้ยไง
เฮ้ย
เป็นไง
ได้อยู่นะ
เฮ้ยทำไมทำหน้าตายนะคุณหลอกท่านผู้ชมมะเนี่ย
กลืนไม่ลง
ออกเป็นขนมปัง ออกเป็นขนมปังก็ไม่ใช่
ไม่เป็นของหวานไม่ใช่ของคาว
เดี๋ยวต้องชิมใหม่ต้องชิมใหม่ ครับสำหรับอาหารวันนี้ครับแดกไม่ได้
ยังเคี้ยวไม่หมดเลย ก็ ใครอยากทำก็ลองทำดูนะ
ใครอยากทำก็ลองทำดูครับใช้สูตรผมทำก็ได้แต่ว่า แล้วแต่คุณครับจะแดกได้ไหม ส่วนของผมนี่หน้าตาดูดีนะครับ แดกไม่ได้ครับ ฝากให้ไว้ให้คิดครับ
ครับ ก็จบรายการเพียงเท่านี้นะ
ใช่ใช่สำหรับคนอยากติดต่อโฆษณาก็ ลิงก์ใต้คอมเมนต์ใต้คลิปนะครับติดต่อผ่านทางนั้นได้เลย ครับผม
ไป
สวัสดีครับ
เอาปิดนี่